เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เกาะเสี้ยว คราวนี้เขาไม่ได้กลับไปที่ศาลบรรพบุรุษเพื่ออยู่ในสภา ไม่สะดวกเกินไปที่จะอยู่ในสภาดังนั้นเขาจึงไปที่โรงแรมเสือขาวโดยตรงและจองห้องสวีทขนาดใหญ่จำนวนโหล ในขณะนี้สถานการณ์ที่แออัดยัดเยียดของโรงแรมเสือขาวได้รับการบรรเทาโดยตรงแล้ว ที่พักที่นี่มีราคาแพงมาก และผู้ประมูลจำนวนมากได้เช็คเอาท์ก่อนการประมูลจะเริ่มขึ้น การประมูลสิ้นสุดลงแล้วและเหลือเพียงไม่กี่แห่งที่นี่ มันจะไม่มีชีวิตชีวาอีกจนกว่าการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งต่อไปจะเริ่มขึ้น ดังนั้นทางซานจึงใช้โอกาสนี้ในการจองห้องชุดสำหรับตัวเขาเองและผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองมาเป็นเวลานาน ทำให้พวกเขาอยู่ได้จนจบการแข่งขัน เมื่อเทียบกับสภาพความเป็นอยู่ของสภาศาลบรรพบุรุษโรงแรมเสือขาวดีกว่ามาก เหล่าผู้อาวุโสต่างก็พึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ต่อไปก็แค่รอที่นี่เพื่อเริ่มการแข่งขันเพื่อคัดเลือกญาติ คำขอความเป็นกลางของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองยังไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากศาลบรรพบุรุษ จักรพรรดิเทียนหยางได้บอกทางซานแล้วว่าคำตอบจะรอจนกว่าจะสิ้นสุดการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ และตอนนี้การประมูลเพิ่งสิ้นสุดลง และยังมีเวลาอีกกว่าสิบวันก่อนการแข่งขัน ถังซานขอให้ทุกคนอยู่รอและในขณะเดียวกันก็สามารถชมพิธีที่การประชุมคัดเลือกศิลปะการต่อสู้ ใครไม่อยากดูการต่อสู้เพื่อพิชิตจักรพรรดิอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทางซานจะไม่ใช่คนร้ายปล่อยให้ผู้อาวุโสไปก่อน หลังจากอยู่ที่นั่นทางซานสัมผัสทุกอย่างรอบตัวเขาอย่างเงียบๆด้วยความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่ามีความรู้สึกทางจิตวิญญาณของจักรพรรดิที่กำลังสืบสวนเขาอยู่หรือไม่ ในไม่ช้าเขาก็สามารถสรุปได้ว่าไม่มีใครสนใจด้านของเขา อย่างไรก็ตามมันก็จริงเช่นกันที่ศาลบรรพบุรุษได้รับเงินมากมายจากการประมูลครั้งใหญ่นี้ และได้รับเหรียญอเมทิสจำนวนมาก คาดว่าจักรพรรดิกำลังวางแผนที่จะใช้เงินจำนวนนี้ แม้แต่ในราชสำนักก็อาจเป็นรายได้ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และตอนนี้จักรพรรดิต้องอยู่ในสภาวะตื่นเต้น ด้านข้างของเขามีเสถียรภาพและก่อนที่เขาจะสามารถริเริ่มติดต่อเสี่ยวเหมยผู้สื่อสารก็ดังขึ้น คุณอยู่ที่ไหน ถังซานรับสายและเสี่ยวเหมยก็ได้ยินเสียงถามขึ้นทันที ฉันอยู่ใกล้โรงแรมเสือขาวคุณอยู่กับคุณปู่หรือเปล่า ถังซานถาม ข้าอยู่นี่รอเจ้าอยู่ เสียงของเสี่ยวเหมยเบาลงเล็กน้อย โอเค ถังซานเห็นด้วยถอดเครื่องสำอางออกอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนชุดใหม่จากนั้นให้นกยูงแปลงร่างเป็นแบรนด์เพื่อเริ่ม teleport และมาถึงชั้นบนสุดของโรงแรมเสือขาวทันที ไม่มีใครอยู่ในห้องมีเพียงเสี่ยวเหมยเท่านั้นที่อยู่ที่นั่น เมื่อเห็นทางซานเจ้าเมืองเคอรี่ผู้เฒ่าร่วมสมัยของเผ่านกยูงใบหน้าเล็กๆที่สวยงามของเขาทรุดตัวลงทันทีและเขาก็ก้าวเข้าไปกอดทางซาน เมื่อเห็นใบหน้าที่ทุกข์ระทมของเธอทางซานรู้สึกเป็นทุกข์มากจนแทบจะพูดความจริงกับเธอไม่ได้ คุณเคยไปงานประมูลมาโดยตลอดหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าฉันถูกรังแก เสี่ยวเหมยกัดฟัน หยกเนไฟรออุ่นอยู่ในอ้อมแขนของเธอ และถังซานก็จูบผมหอมกรุ่นของเธอ ฉันเคยไปที่นั่นมาโดยตลอดและฉันก็เฝ้าสังเกตไม่เป็นไรอย่าโกรธเลยมันไม่คุ้ม หืมไอ้สารเลวแห่งตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองอย่าให้ฉันพบเขา ไม่เช่นนั้นเขาจะมองไปรอบๆที่ถ้าฉันไม่ทุบตีเขา เสี่ยวเหมยกล่าวอย่างชั่วร้าย ถังซานรู้สึกว่าแก้มของเขาเจ็บเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงรีบเปลี่ยนเรื่องและพูดว่า แล้วดาบที่คุณประมูลล่ะ ถ้าคุณดูสถานการณ์ที่คุณพูดสำหรับคุณดาบเล่มนี้มีค่ามากกว่าที่เป็นอยู่ อื่นๆทั้งหมดจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเศร้าคนที่ออกมาทีหลังก็ดูดีแต่จริงๆแล้วมันดูฉูดฉาดจริงๆแล้วไม่มีชิ้นไหนที่สุดยอดจริงๆ หือ เสี่ยวเหมยเงยหน้าขึ้นมองเขาสาวหลักจักรพรรดิสวรรค์ของมนุษย์เราเป็นสมบัติหายากไม่ใช่หรือ ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว อย่างไรก็ตามข้อยกเว้นนั้นมีปัญหาลองคิดดูถ้าเราสามารถดึงมรดกออกมาได้จริงๆศาลบรรพบุรุษจะไม่ทำอย่างนั้นหรือ แม้ว่าจะมีมนุษย์ที่แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คน ราชสำนักบรรพบุรุษต้องการจะหาสักตัว มนุษย์ระดับราชาผู้เชื่อฟังสองคนนั้นไม่ยากเลยที่จะปลูกฝังให้เป็นเทพปีศาจแต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะสืบทอดอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นมรดกของเสาจักรพรรดิที่มีความสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรจะถูกนำขึ้นประมูลฉันประเมินว่าเสาจักรพรรดิเองเป็นการยากที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้มรดกของ สำหรับสิ่งประดิษฐ์อื่นๆก็ยังมีปัญหาน้อยกว่าจิตวิญญาณของธาตุแสงนั้นค่อนข้างดี แต่สามารถใช้ได้เฉพาะกับคุณลักษณะของแสงเท่านั้น และไม่เหมาะกับเราไม่ต้องพูดถึงลูกปัดแห่งความโชคร้าย สิ่งประดิษฐ์นี้มีปัญหาใหญ่มากด้วยเอฟเฟกต์ฟันเฟืองที่แข็งแกร่งผู้ใช้จะไม่มีจุดจบที่ดีอย่างแน่นอน มันถูกสร้างขึ้นจากด้านลบที่ควบแน่นของโชคของเขาเอง ใช้มันเทียบเท่ากับการช่วยเหลือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ด้วยฟันเฟืองแห่งโชคควบแน่น แก้ไขแล้วเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีหลุมมากที่สุด ส่วนร่างสีทองอสูรสุดท้ายฉันคิดว่ามันต้องมีปัญหากลับไปถามจักรพรรดิอสูรอมตะถ้าสิ่งประดิษฐ์เองไม่มีปัญหาปีศาจอสูรก็ใช่เป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิจะนำมันออกไปขายทอดตลาด นี่ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของนกฟีนิกซ์ไฟแห่งความตาย และนกฟีนิกซ์ไฟแห่งความตายก็ไม่ได้ขาดแคลนเงิน การประมูลนี้จริงๆแล้วเทียบเท่ากับจักรพรรดิที่ทำเงินปลอมตัว ใช่มันคือจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เลือดของเขาเองและเช่น Pearl of Doom ก็มาจากการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีอะไรดีเช่นนี้ ไม่มีอะไรต้องโกรธแล้วเป็นไปได้มากกว่าเงาที่คุณได้รับ ดาบวิเศษเป็นของดีจริงและพวกเขาไม่รู้ หลังจากฟังคำพูดของทางซานผิวของเสี่ยวเหมยก็ดีขึ้นเล็กน้อย เธอยืนขึ้นจากแขนของทางซานมือของเธอฉายแสงและมีหน้ากากสีทองอ่อนทองอ่อนอยู่แล้วเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่ในเวทีประมูล หน้ากากผีนี้ดูละเอียดอ่อนกว่า มีเส้นเวทมนต์ที่ละเอียดมาก มอบมันให้กับคุณมันถูกต้องสำหรับคุณที่จะปกปิดตัวตนและลมหายใจของคุณ ฉันเอามันมาให้คุณ เสี่ยวเหมยพูดเบาๆ ขอบคุณภรรยา ถังซานไม่สุภาพแล้วหยิบหน้ากากเทพมารโดยตรง ใครเป็นภรรยาของคุณคุณยังไม่ได้แต่งงานกับฉัน เสี่ยวเหมยหน้าแดงเล็กน้อยและตบหน้าอกเขาอย่างช่วยไม่ได้ ถังซานจับมือเล็กๆของเธอและพูดว่า หลังจากการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งนี้จบลง มันจะเป็นการพิสูจน์ฉันจะแต่งงานกับคุณอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา เสี่ยวเหมยฟังคำพูดของเขาแต่ดวงตาที่สวยงามของเธอดูกังวลขึ้นมา ถังซานคุณแน่ใจจริงใจจริงหรือต่อหน้าจักรพรรดิมากมายหากเราล้มเหลวในการประกวดศิลปะการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ฉันเกรงว่ามันจะจริงสิหนีอย่างเดียวยอมสละตำแหน่งหัวหน้าเผ่าอสูรนกยูงแล้วหนีไปกับเธอนะตอนนั้นเราจะไปต่างแดนโดยตรง ถังซานยิ้มและพูดว่า คุณไม่มั่นใจในสามีของคุณเหรอ ไม่ต้องกังวลฉันแน่ใจหากเราไม่สามารถผ่านการแข่งขันครั้งนี้ แม้ว่าเราจะหนีไปต่างประเทศมันจะยากมากที่จะเป็นจักรพรรดิ ดังนั้นครั้งนี้ฉันต้องชนะอหนึ่งอยากเตือนว่าตอนนี้มีเทพปีศาจไว้ จะทำให้ปกปิดตัวตนได้ง่ายขึ้นหลังเกมเริ่มอย่าตามมาหาฉันนะเธอจะทำให้คู่ต่อสู้ของคุณทั้งหมดอยู่ข้างหลัง ถือว่าเป็นศัตรูแม้ว่าเราจะพบกันฉันจะไม่ให้คุณรู้ว่ามันเป็นของฉันในระหว่างเกม ฉันจะเลือกชนะหรือแพ้ให้คุณตามสถานการณ์ในขณะนั้น เป้าหมายสูงสุดคือการให้คุณเราจะสามารถพบกันในตอนท้ายและจบการแข่งขันได้อย่างแน่นอน เสี่ยวเหมยเม้มริมฝีปากสีแดงของเธอและพูดว่า คุณแน่ใจหรือว่าคุณจะเอาชนะฉันอย่างแน่นอน ฉันก้าวหน้าไปมากเมื่อเร็วๆนี้แม้แต่ปู่และพ่อทูลหัวของฉันก็ยกย่องฉัน พวกเขายังให้สิ่งดีสิ่งดีแก่ฉันมากมาย ถ้าคุณไม่สามารถใช้พลังของเทพสมุทรได้อย่างเต็มที่ ฉันเกรงว่ามันจะไม่ง่ายที่จะชนะ รอยยิ้มบนใบหน้าของถังซานเริ่มแข็งแกร่งขึ้น มาดูกันว่าเมื่อถึงเวลาแต่ที่รักคุณสัญญาอะไรกับฉันสักอย่างได้ไหม บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง การชำระเงินล่วงหน้า คุณล่องลอยมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเร็วๆนี้และคุณไม่แม้แต่จะพูดอะไรกับฉัน เสี่ยวเหมยพูดอย่างโกรธเคือง ตกลงคุณสัญญาอะไรกับฉันสักอย่างได้ไหม ถังซานพูดด้วยรอยยิ้ม บอกฉันมาฉันจะฟัง เสี่ยวเหมยมองเขาอย่างระมัดระวัง และรู้สึกว่ารอยยิ้มของเขาดูแปลกๆอยู่เสมอ ถังซานกล่าวว่า เพื่อความสุขและอนาคตของเราในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งต่อไป หากเราพบกันบางทีฉันอาจจะขุ่นเคืองเล็กน้อย หลังจากการแข่งขันจบลงหลังจากที่คุณรู้ตัวตอนนะคะองค์การปกปิดของฉัน คุณต้องให้อภัยฉันคุณไม่โกรธฉันได้ไหม เสี่ยวเหมยมองเขาอย่างสงสัยและพูดว่า ทำไมฉันถึงคิดว่าคุณรู้สึกผิดในเมื่อพูดแบบนี้ ถังซานยิ้มอย่างฉุนเฉียว เพื่อไม่ให้เปิดเผยตัวตนของฉันต่อหน้าจักรพรรดิเหล่านั้น ฉันต้องซ่อนตัวเองให้ดีพี่สาวที่รักเธอต้องเกรงใจมากกว่านี้ ทั้งหมดนี้เพื่อความสุขในอนาคตของพวกเรา การทดสอบนี้จบลงแล้วพวกเรามีทะเลที่กว้างใหญ่ท้องฟ้าและนกก็บินได้เมื่อเราทั้งคู่เป็นจักรพรรดิจักรพรรดิองค์ปัจจุบันไม่สามารถจำกัดขอบเขตได้ เสี่ยวเหมยพยักหน้าเบาๆและพูดว่า ดูเมื่อถึงเวลาถ้าคุณสามารถชนะการแข่งขันในการรับสมัครญาติและปล่อยให้พวกเขาไม่ต้องสงสัยเลย คุณสามารถ แต่งงานกับฉันแล้วคุณใช้ฉันไม่โทษคุณสำหรับตัวตนที่ซ่อนอยู่ใดๆ ถังซานดีใจมากกอดเธอและจุมพิตริมฝีปากสีแดงของเธออย่างแรง ดีมาก บัดซบคุณยังไม่ชนะคุณไม่ใช่ผู้ชนะการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ ฉันเรียกมันว่าการจ่ายเงินล่วงหน้า ถังซานหัวเราะ เสี่ยวเหมยกล่าวว่า ต้องการเห็นดาบปีศาจเงาของฉันหรือไม่ ยังไงก็ตามคุณได้อะไรดีๆจากการประมูลครั้งนี้หรือไม่ ถังซานพูดในใจว่าฉันเอาของดีๆไปหมดแล้วแค่ไม่สามารถบอกคุณได้ ฉันประมูลสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ใช้งานได้จริงมากกว่าและบางเรื่องถือได้ว่าเป็นการรั่วไหล อย่าดูเงาดาบที่นี่ฉันเกรงว่าลมหายใจของดาบอาชูราจะแรงเกินกว่าจะปกปิดได้ กลับเมืองเคอรี่ไปเที่ยวทะเลกัน เอาละตอนนี้ เสี่ยวเหมยแทบรอไม่ไหวที่จะลองใช้เอฟเฟกต์เฉพาะของดาบเงาตอนนี้ดาบเงาถูกดูดเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของพระเจ้าโดยเจตนาของดาบของดาบเงาและดูเหมือนว่าทั้งสองจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เธอไม่เคยกล้าที่จะลองจริงๆเพราะเธอกลัวการเคลื่อนไหวมากเกินไป เอาละไปกันเถอะการประมูลสุดยอดสิ้นสุดลงแล้วและจักรพรรดิคงยุ่งอยู่กับการแบ่งของที่ริบได้ทั้งสองมาถึงรูปแบบ teleport บนชั้นสองด้วยกันถังซานยกมือขวาของเขาขึ้นและหอคอยแห่งเวลาและพื้นที่ที่กระพริบด้วยแสงบิดเบี้ยวก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศดูชัดเจนยิ่งขึ้นและภายใต้การหล่อเลี้ยงจิตสำนึกของถังซานอย่างต่อเนื่องผลกระทบและผลกระทบของมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆพื้นที่โดยรอบบิดเบี้ยวเล็กน้อยคุณชายเมยอผู้ควบคุมพื้นที่รู้สึกชัดเจนที่สุดเธอรู้สึกชัดเจนว่าพื้นที่รอบๆดูเหมือนจะวิ่งช้าๆราวกับถูกตัดขาดจากโลกเดิมวาไรตี้ราวกับว่าพื้นที่ว่างในเวลาและทุกอย่างกลายเป็นภาพลวงตา แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายในดวงตาของถังซานและในวินาทีต่อมากลุ่มเวทมนต์ก็เปิดใช้งานอย่างเงียบๆและร่างของพวกมันก็หายไปในทันทีอย่างไร้ร่องรอยอย่างไรก็ตามอากาศรอบๆรูปแบบ teleport ยังคงอยู่ในสภาพบิดเบี้ยวรังสีของแสงจากรูปแบบเวทมนต์ถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆและแม้แต่ออร่าพลังงานก็เปลี่ยนแปลงช้ามาก ในอัตราการเปลี่ยนแปลงพลังงานนี้จะไม่มีการรั่วไหลของพลังงานเลยนี่คือความลึกลับของบีคอนเวลาด้วยการปรับปรุงการฝึกฝนของถังซานพลังของบีคอนเวลาเพิ่มขึ้น ตอนนี้ใช้ teleport ที่นี่ตราบใดที่ถังซานคิดถึงแม้กระทั่งมหาราชจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวตรวจไม่พบเมื่อถึงเวลาที่เขาตระหนักได้บางทีถังซานและเสี่ยวเหมยอาจกลับมาแล้ว สิ่งเดียวที่เสี่ยวเหมยสัมผัสได้คือความบิดเบี้ยวของรัศมีรอบๆตัวของเธอในกระบวนการเดินทางผ่านอวกาศเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะได้สัมผัสกับพลังแห่งอวกาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอไม่ต้องการให้เธอควบคุม teleport เธอสามารถถ่ายทอดความสนใจทั้งหมดจ่ายให้กับความรู้สึกของความลึกลับของอวกาศ ดูเหมือนนะว่าไม่นานเกินไปและทุกอย่างชัดเจนต่อหน้าฉัน ทิวทัศน์โดยรอบทั้งหมดยังคงดูเฉื่อยชาเล็กน้อย แต่ค่อยๆกลับคืนสู่สภาพปกติ เสียงคลื่นทะเลตามมาและนายน้อยเมยอก็ตะลึงครู่หนึ่ง พวกเขามาถึงที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวในเมืองเจียนมู่แล้วโดยไม่มีการแวะพักใดๆการส่งทางไกลพิเศษโดยตรง ทางซานที่อยู่ข้างๆเธอมองเธอด้วยรอยยิ้มและนำบีคอนเวลากลับมาไว้ในมือ เขาพัฒนาขึ้นอีกครั้งและความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น เสี่ยวเหมยได้กำหนดความแตกต่างของทางซานในทันทีการใช้พลังของเวลาและพื้นที่ของเขามีความกลมกลืนกันมาก นี่เป็นความรู้สึกกของค์การควบคุมอย่างสมบูรณ์อย่างชัดเจน ความรู้สึกของทางซานที่ควบคุมพลังงานความมั่นใจในตนเองดั้งเดิมเสี่ยวเหมยลดลงอย่างมาก ในการรับรู้ของเธอเธอและทางซานควบคุมพลังงานเชิงพื้นที่แบบเดียวกัน แต่ระดับการควบคุมต่างกัน มาเลยปล่อยดาบปีศาจเงาฉันจะให้คุณดู ถังซานพูดกับเสี่ยวเหมยด้วยรอยยิ้ม ตกลง เสี่ยวเหมยพยักหน้าวิญญาณของเธอสั่นเล็กน้อยโดยได้รับแรงบันดาลใจจากความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเธอ และในวินาทีต่อมาเจตนาดาบที่น่าตกใจก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเธอซึ่งไม่สามารถระงับได้ แสงสีแดงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและในเวลาเดียวกันแสงดาบสีดำก็ระเบิดออกมาในทันทีนั้น ออร่าที่เฉียบคมของเสี่ยวเหมยถึงกับรู้สึกเย็นกับร่างของทางซานข้างๆเขารอยเลือดป้องกันหลายเส้นของเขาเกือบจะถูกกระตุ้นโดยความเครียดทำให้ผิวของเขาคล้ำขึ้นทันทีทอง เสี่ยวเหมยก็แปลกใจเล็กน้อยเช่นกัน เจตนาของดาบของดาบอาชูรานั้นกระฉับกระเฉงกว่าเมื่อก่อนมาก สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือหลังจากที่เจตนาดาบพุ่งออกจากร่างกายของเขา เขาก็รู้สึกร่าเริงเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังเรียกอะไรบางอย่างขึ้นไปในอากาศ เสริมกำลังความคิดของคุณและควบคุมเจตนาดาบของคุณ ถังซานเตือน เสี่ยวเหมยได้รับคำแนะนำจากความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาและควบคุมเจตนาของดาบของเขา เจตนาของดาบของดาบอาชูราค่อยๆลดลงกลายเป็นแสงดาบสีแดงยาวสิบเมตรที่อยู่ข้างหน้าเธอ เห็นได้ชัดว่าแสงดาบนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ดาบสีดำสนิทถูกห่อหุ้มด้วยแสงดาบ แอลมันก็สั่นเล็กน้อยเช่นกัน ทางซานเดินไปที่ด้านข้างของเธอตำแหน่งของเทพเจ้าผันผวนเล็กน้อย และจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ถูกปกคลุม โดยอาศัยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเขากับดาบอาชูราเขาก็รู้สึกเงียบๆกับการเปลี่ยนแปลงของดาบเงาในเวลานี้ หลังจากนั้นไม่นานสีหน้าของทางซานก็แปลกไปเล็กน้อย เสี่ยวเหมยก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างเช่นกัน เธอหันไปมองทางซานและพูดอย่างไม่แน่ใจ ทำไมฉันถึงคิดว่าเจตนาของดาบของอสุราสามารถพึ่งพาดาบเงาได้ ถังซานพยักหน้าด้วยรอยยิ้มอันแรงกล้าบนใบหน้าของเขา ที่รักคุณพบสมบัติจริงๆการตัดสินของฉันถูกต้องสำหรับคุณผลของดาบเวทมนต์เงานี้เหนือกว่าแน่นอน รายการอื่นใดในการประมูลครั้งยิ่งใหญ่ เนื้อหาจากดาบวิเศษเงาเล่มนี้พิเศษมากฉันเดาว่าคนที่แข็งแกร่งที่ขว้างมันไม่รู้ว่าจะหาได้จากที่ไหน มันอาจจะได้มาจากอุกกาบาตนอกโลก โลหะนี้มีลักษณะเฉพาะมากและมีพลังงานอันทรงพลังและจำกัดอยู่ในตัวมันเอง มันสามารถมีผลการดูดซึมที่แข็งแกร่งต่อพลังงานภายนอก และผลการซ่อนตัวของมันควรเกิดจากการดูดซับพลังงานภายนอก จึงสามารถลักลอบผู้ใช้ได้แต่แท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่ผลที่แรงที่สุดผลกระทบที่แข็งแกร่งที่สุดคือมันสามารถดูดซับและกลืนกินพลังงานแอทริบิวต์เกือบทุกชนิดรวมถึงจิตสำนึกแห่งสวรรค์ เนื่องจากดาบอาชูราของคุณมีเจตนาของดาบเท่านั้น ตัวหลักของมันไม่อยู่ที่นี่แม้ว่าเจตนาของดาบจะมีพลังแต่ก็สามารถหล่อเลี้ยงด้วยความรู้สึกของพระเจ้าเท่านั้นเช่นแหนไร้ราก เมื่อใช้แล้วจะสิ้นเปลืองมากร่างกายของดาบต้องค้นหาการมีอยู่ของคุณในอวกาศอย่างต่อเนื่อง มีพลังงานผสมมากมายในจักรวาลในกระบวนการค้นหามันต้องค้นหาคุณด้วยเจตนาของดาบอย่างต่อเนื่อง ดาบอสุราที่คุณหล่อเลี้ยงผู้แข็งแกร่งกว่าความตั้งใจยิ่งสามารถระบุตำแหน่งได้แม่นยำยิ่งขึ้น และยิ่งค้นหาได้เร็วเท่านั้นสำหรับคุณดาบเวทมนต์เงานี้สามารถดำรงอยู่ได้ในฐานะที่เป็นพาหะของเจตนาดาบของดาบอาชูรา พูดง่ายๆคือเจตนาดาบของดาบอาชูราเกิดขึ้นจากมันซึ่งเกือบจะเทียบเท่ากับการกลั่นดาบอาชูราใหม่